เธอเคยรู้บ้างไหมว่าตอนนี้ คืนสีครามมันแสนดี จุดกำเนิดของคืนเป็นเช่นไร คืนดน เคลื่อนที่ไปแค่เพียงหนึ่งครั้ง แต่ว่าคืนต่อเนื่องนั้นคือที่ได้มากกว่า รู้ไหม ผ่านตัวกลางเรียกว่าคืนก่อน ประกอบไปด้วยคืนที่หลากหลาย คืนต่อไปแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้แต่ทำไม่จำเป็นต้องมีตัวกลาง โลดแล่นไปตามที่ต้องการ โลดแล่นไปตามใจฉัน คืนตามยาวคืนที่ไหนที่เดียวกัน ต่างจากคืนตามขวาง คืนที่ตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ แม้เธอ มารู้จักคืนสีครามไปพร้อมกัน เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติดู
สะท้อนมันเป็นยังไง ถ้าไม่รู้ก็จะบอกให้ คลื่นกระทบปกติและคลื่นสะท้อน ฟังไว้ The First เราจะตั้งกระทบเท่ากับสะท้อน และทั้งหมดที่กล่าวมานั้นต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน หักเหมุทุตัวอาการไม่เหมือนกัน กฎสเนลกล่าวว่ามันแสงกระทบต่อหักเหลึกตื้นคงที่ Are you ready? จูมง
แทรกสอดเกิดจากคลื่นอาพันธ์สองกระบวนมารวมกันมีทั้งเสริมและล้าง แบบเสริมเรียกว่าปฏิบัพเกิดจากสันชนสันและท้องชนท้อง หักล้างผมเรียกมันว่าบัพเกิดจากสันชนท้องและท้องชนสัน จำให้ดีอย่าให้มันสับกัน เพราะมันสำคัญจงจำให้ดี เลี้ยวเบนเกิดจากการอ้อมหลังของคลื่นอาพันธ์ผ่านสิ่งกีดขวาง หลักไฮเกนนั้นได้กล่าวไว้ว่าทุกเจอหน้าคลื่นนั้นจะเกิดคลื่นใหม่ ฟังแล้วมันโคตร Amazing มีทั้งช่องแคบเดี่ยวและช่องแคบคู่ คลื่นชนกันมันคงมันน่าดูตอนสอบเดี๋ยวก็รู้ว่าได้เจออะไร